ขายยังไงเนี่ยก็มึงเอาตังค์มากู้ว่าขายให้แค่นั่ะการค้าการขายขายกันง่ายอนี่แหละไม่ใช่ถามว่าขายยังไงก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงเอาขายไปมันก็ขายกันอย่างนี้แหละก็รู้ว่าขายอย่างนี้ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ยก็ก็นี่ไงมึงก็เอาตังค์มามึงก็ขายไปเออมึงรู้เนี่อใครถามมะนี่ฟองเท่าไหร่ฟองละสิบบาท ถ้าซื้อฟองเดียวฟองเดียว10บาทถ้าสองฟอง3ฟองสฟองเท่าไหร่สามฟองสิห้าฟองเดียวเท่าไหร่นะ10บาท3าฟอง15บ้างั้นเอาสามฟองสาฟองขายหมดแล้ว บอกว่เขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกอันนี้แยกขายแยกขายแล้วขายเป็นใบเลยอ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่นเป็นชุดเป็นชุดอ๋อไอสามสามสามฟองสิบห้าเนี่ยอ่าหมดแล้วขายหมดแล้วก็เหลือฟองเดียวสิบบาทเหลือฟองเดียวสิบบาททีนี้ฉันจะซื้อสามฟองก็สามสิบใส่ถุงกลับบ้านเนาะเออใส่ถุงไหมใส่ถุงมาอืมมีถุงเหรอมีดิอสองสองฟองนะอ่าฟองที่แกะแล้วนะเอ้ยนัดไอ้นัดสองฟองพอเปล่ะเอากินนะ อย่าบอกนะว่ากูต้องหิ้วถุงนี้กลับบ้านก็จะเอาไปกินที่บ้านไหมเหรอก็เออก็ใส่ถุงให้ก็ดีแล้วไงก็ถุงเล็กมึงไม่มีนั้งไงวะเอ้ย กูซื้อไข่สองใบเนี่ยกูต้องแบกภาระขนาดนี้เลยเหรอ120ทั้งหมดร้อยยี่สิบทั้งหมดอะร้อยยี่สิบไงก็ถุงก,กูเชื่อกูอีกะ่ะ